สวัสดีน้องหนู สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับเราในช่องกวยอาเจียง พลายแก้วพลายศักใบค่ะ
ผมสวัสดี
อ่า วันนี้มีน้องๆนะคะ
มาเลยครับเดินมาเลย
มาแวะมาหาช้าง มาเพื่ออะไรนะคะต้อง
โจมตีดอง
รอดูนะคะ อ่า วันนี้พี่แก้วมี เอฟ ซี มาหา สวัสดีแม่ใหญ่ทองคูณ แม่ใหญ่สมใจ น้องใจบุญนะคะ วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนเหลือเกิน ร้อนมากๆ
เจอกันช่วงโควิดนี่มันก็แย่งกัน
น้องเอลล่าอัน แม่ใหญ่ แม่ใหญ่ อ่า น้องๆแวะมาหาพลายแก้วนะคะ น้องๆมาจากที่ไหนกันคะนี่
น้องอยู่
อยู่เขตพรหมเทพ
เขตตำบลพรหมเทพ น้องอยู่ไพเวงครับ
ค่ะ
บ้านไพเวง
อยู่เขตพรหมเทพนะคะ อ่า ก็มาดูมาแวะมาหาพี่พลายแก้ว กับพลายงาม
เอา
<laughs>
มองกล้องเลยครับ
ค่ะ ถ่ายรูปนะคะ เก็บภาพไว้หน่อย หนึ่ง สอง สาม แชะนะคะ พลายแก้วยืนนิ่งเลยนะคะ วันนี้ได้อ้อย ได้อ้อยกินนะคะ วันนี้ อ่า น้องๆก็จะมาติดต่อ ติดต่องานนะคะ พี่แก้วจะได้ออกงานอีกแล้ว ในวันที่ สามสิบ นี้นะคะ ออกคู่กับสุดหล่อ พลายงาม พลายแก้วพลายงามออกงานคู่กันนะคะ เดี๋ยวต้องรอถามเจ้าภาพ
ก็เป็นงานแรกด้วยนะครับ
เป็นงานแรก
ใช่ครับที่ออกงานคู่กัน
ค่ะ
รุ่นนี้ไม่เคยกลัวอะไรหรอกเนี่ยจับยัง
<laughs> มองแบบไม่กลัวด้วยนะ
ไม่กลัวปกติปกติ
ไม่กลัว
ตัวเล็กไม่กลัวเลยนะคะ
ก็จะกลัว
ปกติเด็กบางคนร้องเลยนะเนี่ย
ไป
น้องมองแบบ ไม่กลัวเลย
เอ้า
ไม่ร้องอ่ะไม่เคยกลัว
มองมองช้างอย่างเดียวเลย
รอเลย
มองแบบ หนูไม่กลัวเลยนะคะ วันนี้พลายแก้วค่ะ สิบเจ็ด ปี พลายแก้วอายุ สิบเจ็ดปี
เจ็ดปีครับ
พลายงามก็ สิบแปด ปีนะคะไล่เลี่ยกัน
ไพงามเป็นพี่
นั่นแหละไฟงาม
ทองคูณฝั่งนู้นไพงาม
นั่นนะเราไปด้วยกันนะ
ครับ
เออพี่แก้วกินอ้อยยัง
ก็ไอ้น้องบอลเนี่ยคนตัวสูงๆเนี่ย
ค่ะ
น้องบอยโอ้น้องบอยพูดผิด
อ๋อน้องบอย
น้องบอยติดต่อประจำครับ
ค่ะ
ก็ปกติก็ไปแห่อยู่แถวธรรมเทพไพเวงประจำครับ
ค่ะ ต้องขอขอบพระคุณน้องมากนะคะที่นึกถึงพลายแก้วนะคะแวะมาหาถึงบ้าน
ครับ สูงกว่าใหญ่เลย ใหญ่ น้องบอกปีนี้ใหญ่ครับ
ปีนี้สูงใช่ไหม
สูงใหญ่ด้วย
เราไม่ได้เจอ
ค่ะ
กี่ปีแล้วครับสองปีประมาณสองปีครับ
เพราะว่าช่วงนี้โควิดก็ไม่ค่อยได้ไปไหนเท่าไหร่ใช่ไหมคะ
ก็แห่อ่านาคอะไรนะที่ ที่เป็นทหารน่ะ
โอ้หน้ากบ
นาคกอืม ครับนาคก ตอนนั้นคือช่วงโควิดพอดีเลย
กำลังจะเริ่ม
แบบเขาเรียกว่าไปแห่แบบกระทันหัน
ค่ะ
โทรมา
ตอนนั้นจะยกเลิกแล้วเนาะ
ใช่ถูกยกเลิกแล้วนะครับ
ค่ะ
หน้าเต๋าตอนหลังเอา
อืม
เอาตอนที่ผมพูดยกเลิกหน้าเต๋าตอนหลังเนี่ย
ปีนี้อ้วน ใหญ่ สูง สูงกว่าตอนนั้นเยอะอยู่
ชี้เลย อ่า
หนูไม่กลัวเหรอลูก
บอก
ไม่กลัวไม่กลัวครับ
ไม่กลัวเลย เก่งจังเลย ตัวเล็กไม่ยอม ไม่กลัวเลยนะคะ เด็กบางคนจะกลัวช้าง น้องไม่กลัวเลยนะคะ
ยืนเลย
มาหาพี่พายแก้วถึงที่
โอ้ยไปไหน
<laughs> ให้ขึ้นขี่เลยไหมล่ะ
ไม่กลัวเลยครับนี่
เออไม่กลัว
เด็กบางคนจะร้องแล้วนะคะ
อ๋อ
แก้ว
ใช่คุณแม่ซื้อ
ไป ไปดูพายงามต่อเลยไหม
ครับครับดูไฟงานต่อ
สวัสดีเร็ว
ครับหน่อยเร็วขอบคุณครับหน่อย
ครับเร็วสวัสดีสวย
ขอบคุณครับหน่อยเร็ว
ครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับไหนสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าหน่อยเร็วเออั
สวัสดีคร บ
เอ่อ ทุจ่าช้าง
เออ เก่งไหมวะ
เก่งเก่งเก่งแล้วตอนนี้
เก่งทั้งช้างเก่งทั้งน้องเลยนะคะ
นี่นี่นี่สูงครับสูงสูง
อ่ะ ก็น้องๆก็จะมา
ก็วัยรุ่นครับ
ติดต่อพี่พายแก้วกับพี่พายงามนะคะ
ยังไม่ยังไม่ แบบเขาเรียกว่ายังไม่ถึงยี่สิบเต็มร้อย
แม่ใหญ่ก็กินอ้อยวันนี้นะคะ อร่อยมาก อากาศร้อน วันนี้อากาศร้อนมากๆเลย
ร้อนครับวันนี้ร้อนมากเลย
น้ำไหลหรือยังพี่ควานไหม
ยังเลยครับ เพราะว่าหาซ่อมเขาทำลาดยางใหม่
ก็ วันนี้นะคะ อ่าบ้านยี่สิบหลัง
แบบเขาดี จะมีลาดยางแล้ว
จะมีการก่อสร้างเป็นถนนลาดยางนะคะ ก็เลยท่อแตก
ได้มานานได้ลาดยางเลยครับ
ท่อแตกน้ำไม่ไหลนะคะ เดี๋ยวรอช่างมาซ่อมก่อน อ่ะเดี๋ยว พลายแก้วกับพลายงามจะได้ออกงานคู่กันแล้ว อ่ะฝากแม่ๆ
ครับ
ติดตามด้วยนะคะ พลายงาม พลายงามสุดหล่อ
สวัสดีเลยสวย
หนุ่มใต้กับหนุ่มเหนือนะคะ
สวัสดีสวยแล้ว
หนุ่มอีสาน หนุ่มใต้กับหนุ่มเหนือจะได้
หนุ่ม
ออกงานคู่กันแล้ว
หนุ่มใต้กับหนุ่มอีสาน
ฮะ
หนุ่มใต้กับหนุ่มอีสาน
เออหนุ่มใต้กับหนุ่มอีสานพูดผิด
สวัสดีครับเร็วสวย สวย คนดูครับผม
อ่ะพลายงามโชว์หน่อย
เร็ว
จับขึ้นมาเชียร์ซับบ่เขึ้นปัวจังไอ้ขึ้น
เอา
ย้อนไหนขึ้นปัวไงอืม
นี่จะมาใครบิดเลยใช่เลย โม่ให้โม่ให้เอาดูใจหน่อยโม่ บ้านบ้าน ไป เอา จนหมดเลยไป เร็วแล้ว โยมหน้าโยมกู้หรือบ่ เอากู้พ่อบ่ วิทย์พ่อบ่รอรอบ่ น่ะ อ่ะพอนี่
อ่ะก็หลังจากถ่ายรูปกับพี่แก้วเสร็จแล้วก็
จับไอ้มันมัด
ใช่ครับ
มาถ่ายคู่กับพลายงามหน่อยนะคะ
บน action สูง action
ตัวเล็กชื่ออะไรคะ
ดีเซล
ดีเซลโอ้น้องดีเซลหนูไม่กลัวเลยนะคะหนูถ่ายกับเชือกไหนก็ได้นะคะ
ดีเซล ดูหน้าดูหน้าน้องสิครับ
<laughs>
ชิลมากเลยครับชิว
ชิวชิวมาก
action สูง
น้องดีเซลแบบ เข้าได้กับทุกเชือกนะคะ
เพราะว่าปกติแล้วอ่า
เข้ามาเลยครับเอาเป็น เอานี่โอ้ยไม่ เดี๋ยวมาข้างบัตรเด้อ
<laughs>
บนสูง action
ก็จะเป็นภาษา
บน action
ภาษาเขมร
ภาษาเขมรนะครับภาษาเขมร
ค่ะ ของเราสวยนะคะ
ของเราสวย
ทางนู้นเขาพูดภาษาเขมรนะคะแต่ว่า คุยกันรู้เรื่อง
รู้เรื่องครับแล้วทางชำนิเด
ค่ะ
ฮะ บอย ทางชำนิเดเขาเป็นภาษาอะไร เขมรเหมือนกันอ๋อเขมร
อ๋อทางนู้นก็เขมร
ส่วนมากบุรีรัมย์ก็จะเขมรเยอะใช่ไหมเขมรสวยอ๋อ
ค่ะเขมรกับสวยนี่แหละค่ะพี่พี่ควันไหน
เอาได้ได้ได้
เออ
เลยครับเข้ามาเลย
อยากถ่ายอีก หนูไม่กลัวเลยค่ะ
คนละข้างก็ได้เอามา
ถ่ายกับพ่อกับแม่นะคะ
เอาตัวนั้นบอก เอาตัวนั้นก็ได้เอา เอาแล้วแต่
อ่าก็ดีใจนะคะที่ อ่าจะมีงานนะคะ หนุ่มๆของเราจะได้ออกงานอีกแล้วนะคะในวันที่สามสิบ มีนานี้นะคะ อ่าที่อำเภอ ชำนิ จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ อ่าเป็นงานบวชนะคะน้องๆบอกว่าเป็นงานบวช
ครับเสียงครับเลยเด้อ
<laughs> พลายงาม
ก็ คนละคนละสัดส่วน
ค่ะ
ของพี่แก้วเรา
รอคนละแบบ
ก็จะดูแบบโจงๆสูงๆ
ค่ะ
อันนี้แบบจะดูอวบ
ค่ะ
อวบๆหนาๆ
รอคนละทรง
เจอกันครับผมวันที่เท่าไหร่นะ
สามสิบสามสิบ
สามสิบครับ
สามสิบ
มีนา
วันนี้งานเข้าอีกแล้วไปเจอกันนะครับแต่งรอ
อ่า ค่ะ
ก็เจ้าภาพ
จัดเต็มนะคะ
อยากชอบแบบไหน
จัดมาได้ตามมาได้เลย
ครับผมแล้วแต่เจ้าภาพเลยครับแบบชุดหรือแบบ
ชุดก็ได้หรือว่าจะ
เอาแบบใส่ชุด
แบบลายไทย
แต่นี่ไม่เคยตั้งแต่มาอยู่มายังไม่เคยเขียนหน้านั่นนี่ แต่ถ้าเขียนก็ครั้งแรกเลยแหละ
ใส่ชุดก็สวยนะคะ
สวยแล้วแต่
แต่แต่งเต็มยศเลย ตัดชุดใหม่ไว้รอเลยค่ะ
แต่ทางบ้านไอ้อะไรนะ บ้านสมุนนะเขาเน้นมาเลย
บ้านสมน
กูเรือบองกีทา เออ พูดพูดได้
ก็พลายงามเขาจะดู หนาๆเนาะ
ค่ะ
หนาๆ
เจ้าพลายงามเขาหนา
เดินละมาหันหน้าไปไหนฮะหมุนมา
อายเหรอพลายงามอายเหรอ
เดินละมา
แต่ว่าทำไมมาอยู่อยู่นี่ทำไมหางไม่ค่อยมี
เดี๋ยวหล่นเมื่อเช้านี่
โอ้
กำนึงนี่
หายหมดเลย ปกตินี่หางเต็มเลยนะครับนี่
หางพลายงามพิเศษนะคะเป็นหางเผือกนะคะ
เขาเรียกช้างหางแก้ว
เป็นช้างที่หางนี่หายากนะคะช้างหางแก้ว
โดยเฉพาะช้างงาด้วย
ใช่นะคะแล้วอายุยังน้อยด้วยแต่เป็นช้างหางแก้วนี่ ถือว่าหายาก
ชื่อชื่อคู่กันดีมากพลายแก้วกับพลายงามเนี่ย
ใช่
ของจองครับ
ผมของผม
อ่า เอฟ ซี จะได้เห็น หนุ่มๆของเราออกงานคู่กันแล้วนะคะในวันที่สามสิบมีนานี้นะคะ
ดีใจไหมครับเร็ว
ดีใจไหม
ครับก่อน หวานหวาน เออครับเร็วหวานเออ
อ้าว
พ่อใหญ่เป็นไงครับพ่อใหญ่
โอ้ยพ่อใหญ่ก็ตกมันไม่ค่อยออกครับ
พ่อใหญ่ตกหนักไหมคะ
เปิดแล้ว
บ่อน้ำมันเปิดแล้วนะคะพ่อใหญ่สีทับไทย
ดู
ไปตัว
พ่อ
ฮะ
ถ่ายรูปเอ้า
อ๋อคุณตาหนูให้อุ้มได้ทุกคนเลยใช่ไหมนี่
ให้อุ้มรกให้อุ้มจะตามเนี่ย
โอ้ นี่นี่นี่เจ้าตัวเล็กนี่ เข้าได้กับทุกคนนะคะแล้วก็เข้ากับช้างได้ทุกเชือกนะคะ
นู่นนี่ครบโลมาพังอะไร
เอา เออไม่กลัวเลย
ไม่กลัวเลย
ไทยตกมันแล้วพ่อใหญ่
อ่า สำหรับคลิปนี้นะคะก็
เรียบร้อยแล้ว
ฝากทุกท่านนะคะกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด
ครับผม
Subscribe กดกระดิ่งนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ
ครับผม
ช่องกวยเจียง
ครับบ๊ายบายครับ
พายแก้วพายสักใบแล้วก็ช่องสีทับไทยนะค
ครับ
แฟ
ะ
สวัสดีครับ
มิลี่
ค่ะขอบคุณทุก การรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจสวัสดีค่ะ
Let's go สวัสดีครับ